ส่งหลักฐานมาให้ทางเจ้าหน้าที่หน่อย มันบอกว่าการโอนสายการลงทะเบียนสำเร็จไหมลูก
มันเขียนว่าข้อผิดพลาดระหว่างการดำเนินเครือข่ายล้มเหลว การลงทะเบียนติดตั้งไม่สำเร็จ โอนสายทั้งหมด
อ่าเอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่นะ
แป๊บ
ดอกจันดอกจัน
แป๊บนึงนะคะ
ได้ไหมลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ ดอกจันดอกจัน
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ดอกจัน
ดอกจัน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
หนึ่งสองสามสาม
หนึ่งสองสามสาม
สี่เหลี่ยมโทรออก เสียงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะคะพี่
มันคืออะไรเหรอคะคุณ
อันนี้แม่หนูมาค่ะพี่
แม่หนูมาว่าไง
จ้า มันคืออะไรเหรอคะคุณขา
ก็คือคุณแม่มาเนี่ยนั่งเป็นพยานกับน้องได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ได้
มันคืออะไรคะ
อืมคืออะไรครับก็คือ
จ้า
น้องไม่ได้เล่าให้คุณแม่ฟังครับ
อ๋อไม่ได้เล่าอะค่ะ
แค่นั้นเองนะครับแล้วก็บุคคลในครอบครัว
เหรอ แล้วแล้วแล้วคุณท่านโทรมาจากไหนล่ะคะคุณ
อะไรนะครับ
เอ้ยคุณท่านโทรมาจากไหนคะพอดี
เดี๋ยวให้เอางี้นะครับก็คือเดี๋ยวให้คุณแม่เนี่ยนะครับพาน้องเดินทางเข้ามาแล้วกันนะครับ
มา มาตรงไหนคะ
อ่าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
อุ๊ยมันไกลอะเนาะสอนอพระโขนงได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผม อายัดบัญชีน้องไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็ให้สน.พระโขนงไปปลดล็อกให้แล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นบัญชีในส่วนของคุณแม่ด้วยนะครับ
จ้า เพราะว่าน้องก็ไม่มีเงินอยู่แล้วอะค่ะคุณ
ผมไม่ได้ต้องการเงินน้องนะครับ
คือ
คุณแม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เดี๋ยว จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสอนอพระโขนงนะคะ
ไม่ได้ต้องการเงินนะครับ ของคุณน้องนะ
จ้า
น้องก็อ่าทำความเข้าใจเนาะตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้น้องถูกดำเนินคดีไปคุณแม่คุณพ่อนะครับ ก็หาเงินเยอะๆนะครับ เพื่อประกันตัวน้องแล้วกันนะครับ
จ้า
ด่าเข้ามา ยกเลิกปิดไปเลยปิดเลย
หนูคอยเข้าไปดูนะครับ ว่าเดี๋ยวธนาคารเราเนี่ยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ
ปิดไปเลย
จะถูกระงับการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ใช่ทางเจ้าที่เขาไม่สามารถระงับการใช้งานในส่วนของบัญชีหนูได้นะลูก
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาน้องไปพระโขนงอะค่ะ
หนูเข้าใจค่ะ
ที่ระงับการใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวหนูแล้วกันนะครับ
จ้าจ้า
ก็คือ ของเรานะครับ ช่วย
ปิด
นะครับ เราแล้วกัน
ปิด
นะครับ
ปิดไปเลย
จะดูว่าสนพระโขนงนะครับจะช่วยเหลือเราได้หรือเปล่า
ปิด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 ไป
ฟัง
ปิด
ฟัง
สุดท้ายเราอย่ามาขอร้องทางเจ้าที่นะครับ
ฟัง
ด้วยกระดาษหนึ่งแผ่นนะ
ฟัง อะไรนะคะ
สนพระโขนงไปเลยนะครับ ได้แค่บันทึกประจำวันหนึ่งแผ่นแค่นั้นเอง สุดท้ายรายชื่อของน้องไม่ได้ถูกถอดถอนออกจากคดีความตรงนี้
ฟัง ฟังก่อน
หนูทำความเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ อันนี้คือแม่หนูอะเพิ่งมา แม่เลยไม่ไอ้นี่
พอแล้วจิมปิดมึงปิดมึงปิดเดี๋ยวนี้
ปิด เลิก
ยกเลิกเนี่ยแล้วบล็อกมันเลย มึงจะมาฟังทำไมมึงโง่
ถ้าไม่ได้แม่แบบนี้ไม่น่ารอด แหมทำไปได้ ฝากเตือนภัยหากพบเห็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้คิดไว้ก่อนว่ามิจฉาชีพแน่นอน สิ่งสำคัญให้เรามีสติ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ